ทางคณะกรรมการครับ
ครับผม
ทาง King Power แจ้งมาที่รายการว่าจะมีทีมฟุตบอลชั้นนำจากพรีเมียร์ลีก 4 ทีมมาที่เอเชียครับ
ครับ
มาในทัวร์นาเมนต์ที่มีชื่อว่าพรีเมียร์ลีกเอเชียทรอฟี่ 2017 จะแข่งขันที่ฮ่องกงครับ
ครับ
ซึ่งเราได้โควต้าส่งเด็กไปดูบอลที่นั่นด้วยครับ
โอ้
สวัสดีครับพี่เซิร์ฟ พี่หอยสวัสดีคร
เด็ก
สวัสัดีครับ
บ
ๆมูลค่าแพ็กเกจนี่นะครับคนละประมาณ 40,000 บาท
ว้าว
ทีนี้ในวันที่เราบันทึกรายการอยู่นี้นะครับเรามีเด็กๆที่มาออกซูเปอร์เทนไปแล้ว7 คนที่เกี่ยวกับฟุตบอล วันนี้เราเชิญเข้ามาทดสอบฝีเท้ากับภารกิจพิเศษของเราถ้าทั้ง3ท่านว่าเขาเหมาะสมก็ส่งเข้าไปฮ่องกงถ้าคิดว่ายังไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่เราไปกันเอง
โอ้ครับดีครับ
ดีไหมฮะ
ดีฮะ
เด็ก7คนเขาพร้อมอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่เรารู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับไปพบกับคนแรกก่อนเจ้าหนูนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของซูเปอร์เทนน้องแน็กครับ
น้องแนทเคยมาและไม่ผ่านการคัดเลือกแต่ก็ไม่ยอมแพ้
ไม่ใช้มือด้วยครับ
กลับไปฝึกฝน และกลับมาพิสูจน์ความสามารถบนเวทีซุปเปอร์เทนจนได้ครับ
โอ้โห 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 คนต่อมาครับเจ้าหนูแม่นห่วงครับฮอสครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
น้องฮอส เด็กที่ใช้ความรักในฟุตบอล สร้างกำลังใจให้ตัวเอง หายกลับมาจากอาการเส้นเลือดในสมองแตก และมาโชว์ความสามารถถึงขนาดที่เมสซี่เจยังต้องมาแจม
ครั้งเดียวครับนี่
เอาไปเลย
คนต่อไปคือเจ้าหนูแม่นเสาจากเชียงใหม่จีโอครับ
สวัสดีครับ
น้องจีโอ
เชิญครับ
นักเตะตัวจิ๋วจากเชียงใหม่ ที่เคยมาโชว์ความแม่น เตะชนเสาทั้งซ้ายและขวา แบบที่เรียกว่าเท้าสั่งได้
ติดตามด้วยเจ้าหนูนักเดาะบอลป้างครับ
ครับ
น้องป้าง เด็กหัวใจแกร่งที่ยอมจากบ้านเกิดเข้ามาฝึกฝีเท้าในกรุงเทพกับความสามารถในการควบคุมลูกฟุตบอลให้เชื่องติดเท้า
แล้วก็เจ้าหนูฟรีคิกของเราน้องวอร์มอัพครับ
อ่าเฮ้ยรูปหล่อมาแล้ว
น้องวอร์มอัพเด็กอัจฉริยะเท้าช่างทองที่เคยมาโชว์ปั่นฟรีคิกข้ามกำแพงที่ทำให้ทั้งกรรมการและคนดูทั้งสตูดิโออึ้งไปตามๆกัน
เจ้าหนูไม่ได้โม้ครับน้องบอสครับ
น้องโบ๊ททายาทฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกที่นอกจากจะมีความสามารถทางด้าน football แล้วยังมีเสน่ห์ที่เรียกรอยยิ้มจากผู้ชมได้อีกด้วย
ไม่ติดพ่อมาน่ะเราน่ะ
พี่ต้องขอโทษด้วยที่เวทีเราไม่ค่อยดีนะครับเจ็บมากไหมครับ
ไม่ครับ
แล้วตกลงบอสโมไหม
ไม่ได้โม้ครับ
และคนสุดท้ายครับเจ้าหนูแม่นคานน้องพีครับ
น้องพีเด็กอัจฉริยะคนแรกของเวทีซูเปอร์เท็นผู้สร้างปรากฏการณ์กระหึ่มโลกโซเชียลกับการเตะชนคาน
ทั้งหมดสวัสดีกรรมการก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องพีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ
ไหนลองยิงฟันดิยิ้มดิ <laughs> ทำไมวันนั้นยังฟันครบอยู่เลยเดี๋ยวนี้ฟันหายไปไหนอ่ะโดนเพื่อนเตะเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เป็นอะไร
แม่ดึงครับ
แม่ดึงด้วย
เอาเราทำไมเราดื้อหรือแม่ถึงดึงแม่ดึงเพราะอะไร
ฟันโยกครับ
อ๋อฟันโยกแล้วเขาดึงยังไงเวลาดึงลูก
ก็ใช้กระดาษทิชชู่ตรงฟันแล้วก็ดึงจืดแล้วก็ออกแล้ว
จึกเลย ไม่เจ็บ
เอา
ไม่เจ็บนะครับ
เอาแล้วยัง
แต่มัน จะคันครับ
คัน
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นครับมารายการนี้ผมอยากเห็นภาพนี้มากเป็นความฝันส่วนตัวผมเลยครับ
ครับผม
ผมอยากให้เตะชนคานแบบพร้อมๆกันนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวผมให้เตะทีละ2 คน2 คน 3 คนอะไรเงี้ยดูว่าจะเตะชนคานไหม
อ่า
ลองดูไหมลูกลองดูไหม
ครับ
อ่า
มา2 คนแรกก่อน2 คนนี้ก่อนที่เหลือมาอยู่หลังกันลูก
อ๋อนี่คือ character ของรายการนี้ต้องเตะชนคาน
นี่ยังไม่ใช่ภารกิจนะครับเป็นความฝันส่วนตัวผมอยากเห็นเด็กๆเตะชนคานแบบพร้อมๆกัน
เอาครับเอาครับ
คู่แรกนะครับ ฮอสกับแน็ก ถ้าพร้อมแล้วไปครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ
สุดยอดฮะ
สุดพลัง
คู่แรกอ้าวคู่ที่สองครับจีโอกับป้าง
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ชนคู่เลยนะเนี่ย
บ้าไปแล้ว
จีโอกับป้างครับ
เอาแล้วเว้ย
พร้อมนะลูก
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ และสุดท้ายครับ
น่ารักอ่ะ
3คนครับ วอร์มพี โบ๊ท ไปครับ นี่ไม่ใช่ภารกิจนะครับ ยังไม่เข้าสู่ภารกิจครับเป็นการโชว์แบบอุ่นเครื่องก่อนคราวนี้แหละครับยากของจริงเข้าสู่ภารกิจครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ ภารกิจนี้คือต้องทำงานเป็นทีมครับ เริ่มต้นจากพี่ฮอสต้องส่งบอลไปเรื่อยๆลำเลียงบอลไม่ให้ตกพื้นนะครับส่งไปถึงน้องแน็ก แน็กมีหน้าที่นำบอลลงมาในถังใบนี้ ต้องลงถังนะลูกนะ เราอยู่ตรงนี้เรามั่นใจไหม
มั่นใจครับ
สู้ไม่สู้
สู้ครับ
พี่ๆครับแน็กทำได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนๆเชื่อมั่นในเรานะลูกนะ สู้ไม่สู้
สู้สู้ครับ
ดีมาก เท้าเท่านั้นนะครับห้ามใช้มือศีรษะกับเท้าเท่านั้น
ครับ
เริ่มครับ นี่
ต้องสนุกอย่างนั้นนี่
อันนั้นนั่น โอ้โหมีโชว์เหนือครับโชว์เหนือครับ
แต่มันต้องโชว์ ต้องโชว์
น่า
พี่พี่ใจเย็น
โอ้ยจึ๊บ
ดี
พี่ส่งจีโอนะครับ
ดีตรงเลยดี
จีโอส่งแน็ก
ดี ตรงมา
แน็ก
ดี
ดีครับ
ดี
ไปที่ถังนะลูกไปที่ถังนะครับ ภารกิจทำสำเร็จแล้ว แต่เรามีภารกิจพิเศษมอบให้ เป็นภารกิจที่ไม่ได้บอกเด็กๆไว้ก่อนครับ ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เชื่อว่ายากที่สุดในชีวิตของพวกเราไม่เคยเจอมาก่อน ถ้าหากว่า ทำได้ เด็กๆแต่ละคนจะสามารถพาผู้ปกครองไปฮ่องกงได้ครอบครัวละ1คนครับ
ดีใจแทน
แต่อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับภารกิจนี้ไม่ง่ายครับเชื่อว่าเราไม่เคยเจออะไรที่ยากแบบนี้มาก่อน เราจะต้องดวลตัวต่อตัวกับ ผู้รักษาประตู futsal ทีมชาติไทย พี่คณิศร ภู่พันธ์ครับ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหตัวนี้ตัวเหนียว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตัวนี้ตัวเหนียว
ขอบคุณมากครับ
และนี่คือผู้รักษาประตู futsal ทีมชาติไทย คณิศร ภู่พันธ์ ที่รับประกันได้เลยว่าเหนียวระดับชาติและคนนี้แหละครับที่เด็กๆจะต้องปะทะฝีมือด้วยในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
เด็กๆครับเราจะต้องดวลลูกโทษกับพี่เขาคนละ1ลูก แล้วให้ทางคณะกรรมการตัดสินว่าจากการแสดงฝีมือของเราผ่านหรือไม่ผ่าน พร้อมไหมครับประจำที่ด้านนี้ครับเด็กๆครับ พี่คณิศรครับมีกังวลใครไหมครับ
น่าจะบนตัวเล็กนะครับ
มีไหม กังวลเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวพอเด็กแล้วยิงเข้าแล้วมันอายครับ
แล้ววันนี้เราเต็มที่ขนาดไหนครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อย พร้อมไหมครับ
แล้วน้องกลัวพี่ปะ
พร้อมครับ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
อยากให้พี่เขาเต็มที่หรืออ่อยๆหน่อย
ไม่ครับ
พี่คณิศรเลือกเลยครับอยากจะดวลกับใครก่อน
ตัวเล็กนี่นะครับ
<laughs> ขอบอลครับขอบอลครับ คุณนะครับได้ดวลกับนัก futsal ทีมชาติไทยรู้สึกอย่างไรครับ
ไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ห้าวห้าว
นักลูกพร้อม
อ่า
มาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิศทางดีทิศทางดี
อ่า
ขอบคุณครับ คนต่อไปอยากดวลกับใครครับ
วอร์มอัพครับ
วอร์มอัพมาเลยลูก พร้อม เริ่มครับ โอ้โหนี่เข้าข้างแล้วนะ
นี่
นี่ข้างแล้วนะครับ
มุม
โอ้โห คนต่อไปอยากจะดวลกับใครครับ
โบ๊ท คำสิงห์ครับ
โบ๊ท คำสิงห์มา โบ๊ทครับ หนึ่งประโยคฝากถึงพี่คณิศรครับ
ผมขาสั่นแล้วครับ
โบ๊ทสู้ๆลูก พร้อม ไปครับ โอ้โห ยิงหลอกยิงหลอกยิงหลอก จับมือกันหน่อยครับ
ขอบคุณครับ เหนียวมากเลย
เหนียวมากเลย
เหนียวเหนียว
ไม่ได้โม้ครับ
คนต่อไปดวลกับใครดีครับ
จีโอครับ
จีโอมาเลยลูก มาครับ
เฮ้ย
โอ้โห คนต่อไปใครครับ
น้องพีครับ
น้องพี
ไม่เอาชนคานเลย
พี่เราไม่เตะชนคานนะครับ
ครับ
เราเตะเข้านะครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่คณิศรลูก
ผมไม่อยากยิงแล้วครับ
ต้องยิงลูกต้องยิง เอานะ
ยิงดิ
พร้อมนะครับ มาครับ คนต่อไปใครดีครับ
ป้างครับ
ป้างมาเลยลูก
แม่เลือดพ่อเขาแรงจริงๆ
ป้างพร้อม
พร้อมครับ
มาลูก เก่งมากลูกเก่งมาก คนสุดท้ายครับฮอสครับมาเลย
เน่เน่เน่
พร้อม ไปครับ ขอบคุณมากครับ และนี่ก็คือ การมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆของเราทั้ง 7 คนนะครับ พี่คณิศร ภู่พันธ์ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ มีคำแนะนำอะไรจะให้กับน้องๆเราไหมครับ เพราะว่าผมว่าเส้นทางเขายังอีกยาวไกลกว่าจะถึงระดับทีมชาติครับ
ก็อยากให้น้องๆขยันฝึกซ้อมแล้วก็เชื่อฟังโค้ชครับแล้วที่สำคัญครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับพี่คณิศร ภู่พันธ์ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ท่านคณะกรรมการครับ แสดงความสามารถไปเรียบร้อยแล้ว ต้องขึ้นกับทั้ง 3 ท่านครับว่า ผลงานของทั้งทีมนะครับ ทั้ง 3 ท่านรู้สึกอย่างไรครับ
อยากเห็นทีมเนี้ยรวมทีมกันจริงๆ น่ารักมากอะคือแบบง้อชอบสปิริตนะของเด็กๆทั้งหมดเลย คนนี้เข้าคนนี้เข้าไปเชียร์ คือไม่มีใครโทษใครเลยอะอยากให้หนูเก็บ ความน่ารักสปิริตอันเนี้ยนะไว้ในใจไม่ว่าหนูจะไปเล่นกับใครหนูจะเป็นทั้งนักกีฬาที่ดีและเป็นที่รักของคนดูด้วยนะคะครูฝากไว้นะลูกนะ
ครับ
นักเตะชุดนี้นะครับฝากบอลไทยไว้ในมือน้องๆด้วยพี่เชื่อว่าบอลไทยจะไปบอลโลกครับฝากฟุตบอลไทยไว้กับน้องๆด้วยครับขอบคุณครับ
ผมขออนุญาตครับบอลไทยไม่ไปมวยโลกครับ
เลิกสักทีบอลไทยไปมวยโลก
บอลโลกบอลโลก
วันนี้พ่อมาหรือเปล่าลูก
ไม่มาครับ
เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวก่อน
ดูข้างหลังครับ
อยู่ข้างหลังอ้าว
หนูเตะบอลเก่งนะลูกนะ เตะชนคานโอ้เก่งเก่งเก่ง
อ๋อครับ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  ทางคณะกรรมการครับสิ่งที่ทาง King Power เตรียมให้กับเด็กๆกลุ่มนี้คือแพ็กเกจทัวร์ของเด็ก 7 คนกับผู้ปกครองอีก 7 คนรวมเป็น 14 คน บวกกับ Pocket Money อีกคนละ 10,000 บาทมูลค่ารวม 630,000 บาท
ขอบคุณ King Power
ผมไม่ได้มองเห็นเป็นตัวเงินนะครับแต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ทาง King Power ต้องการคือต้องการให้เด็กๆกลุ่มนี้ครับเป็นตัวแทนเด็กไทยไปเปิดประสบการณ์ระดับโลก ไปดูฟุตบอลระดับโลกเพื่อนำกลับมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยเพราะว่าเขาทั้ง 7 คนเนี่ยคืออนาคตของวงการฟุตบอลไทยครับ ทั้ง 3 ท่านครับพวกเขาผ่านหรือไม่ครับ
อยากจะไปเอง อ่ะ
มา
เราสามคน ให้
ผ่านครับ
เด็กๆครับขอบคุณกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้ง 7 คนได้รับความฝันจาก King Power ครับ ขอบคุณมากครับไปห้อง กงทั้ง7คนเลยครับไปเลย
คุณครูง้อพูดถูก
เนอะ
ถ้าเกิดว่ารวมกันเป็นทีมได้นี่คือทีมที่แบบทีมที่สุดยอดเลยเนี่ย
คือ ง้อว่าเป็นแมตช์ขายได้คนอยากมาดูแมตช์เนี้ย
อีกคนนึงก็เตะชนใครนึงก็เตะเข้าห่วงเก่งมาก
เขาน่ารักเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารัก
เขาเจอกันบ่อยไหมพี่
เพิ่งมาเจอกันวันนี้ครับ
โอ้โห
เจอวันนี้ครับ
แต่เขาคงดูผลงานกันดู
ของกัน
ใช่เขา
ในคลิป
และกัน
รู้จักครับเขารู้จักกัน
แล้วเด็กมันสนิทกันเร็วมาก
ผมว่าเขาเชื่อมกันด้วยมิตรภาพผ่านฟุตบอล
อ
ครับ
แต่เมื่อเช้าก็มามีมาซ้อมนะครับมีมาซ้อมอยู่ด้วยกัน
ืม อืม
หลังจากพิชิตภารกิจได้สำเร็จ เด็กๆทั้ง 7 คนก็เตรียมตัวออกเดินทางไปยังฮ่องกงโดยสายการบินไทยแอร์เอเชียเพื่อเปิดประสบการณ์ฟุตบอลระดับโลกจาก King Power และก็ถึงวันสำคัญของเด็กทั้ง 7 คน จะได้ชมฟุตบอลนัดชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกเอเชียโทรฟี่ 2017 ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลครับ
เดี๋ยวจะได้จับมือกับนักเตะ ฟุตบอลเลสเตอร์ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ ไม่เคยมาจับมือกับนักเตะอย่างนี้มาก่อนครับ
ถ้าเลือกได้อยากจูงมือกับวาร์ดี้ครับ
แย่งพีครับวานี่ครับ
และตอนนี้เด็กๆซูเปอร์เท็นครับเรารวมตัวกันอยู่ที่มาชมนัดชิงชนะเลิศระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับ ตอนนี้น้องพีและน้องป้างกำลังเตรียมตัวจูงนักเตะเข้าสู่สนามครับ
นี่ก็คือวินาทีสำคัญ วินาทีที่ตัวแทนเด็กจากประเทศไทย น้องพีและน้องป้างจะได้จูงมือนักเตะระดับโลกลงสู่สนาม เราหวังว่าประสบการณ์ในการชมการแข่งขันของนักเตะระดับโลกในสนามครั้งนี้ จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้เด็กๆของเราพัฒนาฝีเท้า และก้าวสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพที่พวกเขาใฝ่ฝันในอนาคตครับ ขอขอบคุณ King Power ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆทุกคนครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ